สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับเซลล์ส้มนะคะ วันนี้ส้มจะพามาชมรถ Carry นะคะ วันนี้ส้มมี สอง โปรโมชั่นมาฝากด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง โปรโมชั่นดาวน์ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดค่ะ ค่างวดจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสี่ บาทนะคะ แล้วก็ สอง ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ค่ะ ถ้าลูกค้าจ่ายงวดแรกก็จะเหลือดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ ค่ะ สำหรับรถ Carry คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคากำลังดีเลยค่ะ เรามาชมรถกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับภายในตัวรถ Carry นะคะ เบาะที่เรานั่งขับเบาะในส่วนตรงนี้นะคะ ปรับหน้าหลังได้นะคะ คือจะปรับอย่างนี้ได้เลย มันจะมีก้านโยกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โยกเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้ได้เลย สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ อ่ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ขับง่ายค่ะ สำหรับกุญแจ Carry นะคะ จะมีแบบนี้ให้นะคะ สองดอกนะคะ ก็เสียบเข้าตรงรูนี้ได้เลย เป็นเกียร์กระปุกห้าเกียร์นะคะ สำหรับแอร์จะเป็นแอร์ปรับระบบมือนะคะ เป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ก็อุณหภูมิก็ตามนี้เลย ในส่วนของวิทยุนะคะ ตัว Carry ค่ะ ก็จะมีให้นะคะ ค่ะสำหรับที่นั่งฝั่งข้างคนขับนะคะ มันจะมีตัวเครื่องอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็เปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาเลย นี่นะคะ ตรงเปิดจะมีสลักให้เปิดสองจุดนะคะ เปิดขึ้นได้เลย แล้วก็จะมีเชือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้เชือกตัวนี้เกาะที่เบาะตรงนี้ไว้นะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าเราจะใช้แม่แรงนะคะ จะมีสลักให้ดึงขึ้นสองจุดนะคะ คือสลักตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอา ฝาดำๆตรงนี้ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแม่แรงนะคะ สำหรับตัวเครื่องยนต์จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ เครื่องยนต์ของ Carry เราจะมีแผ่นกันความร้อนให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าคนจะนั่งใต้เครื่องตรงนี้จะร้อนนะคะ เพราะเรามีแผ่นกันความร้อน ไว้ให้ค่ะ ค่ะสำหรับหูกระจกนะคะของตัว Carry นะคะ จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นระบบมือนะคะ ก็จะสามารถดันเข้าดันออกได้นะคะ ตามองศาที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับล้อ Carry นะคะ ขอบล้อจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ตรงนี้เลยค่ะสำหรับตัวกระบะ Carry นะคะ สามารถเปิดได้สามด้านเลยนะคะส้มจะเปิดโชว์ให้ดูนะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะ ก็คือด้านแรกเปิด นี้เลยค่ะ แล้วก็จุดที่สองนะคะ ก็คือจุดนี้เลยแล้วก็เปิดลงนะคะสำหรับฝั่งด้านขวามือของเรานะคะ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดข้างตรงนี้แล้วก็เอาลงได้เลยค่ะ ฝั่งด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะคะ เช่นกันค่ะนี่ลงได้เลย กระบะกว้างมากเลยค่ะสำหรับความยาวของกระบะนะคะ แล้วก็ความกว้างของฝั่งนี้จะอยู่ที่เมตรนะคะสำหรับค่ะ Carry สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ถ้ารวมๆคนขับแล้วก็ของแล้วก็จะประมาณ หนึ่ง ตันนะคะ สามารถบรรทุกได้นะคะ หนึ่ง ตันรวมๆแล้วค่ะ ค่ะ ยังไงส้มฝากรถบรรทุก Carry คันนี้ด้วยนะคะ ไว้ในดวงใจของลูกค้านะคะ ยังไงส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากรู้ว่ารถ Carry คันนี้มีส่วนลดเท่าไหร่ แล้วก็รายการของแถมอะไรบ้าง สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สี่ สี่ สอง ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้ได้เลยนะคะ เซลล์ส้มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ